เฮ้ยไก่อู้อู้ไก่ อู้ เฮ้ยเขาด่าผมว่าไก่อะ เขาด่าผมว่าไก่ เขาด่าผมว่าไก่ทุกคน เจ็บจังเลยอะ เจ็บมากเลยอะ เจ็บแบบ เจ็บมากเลยอะทุกคนแต่ก็โทษทีแล้วกันผม MVP อะครับ ขอโทษทีแล้วกัน ก็แบบ ชนะด้วยอะทีมผมชนะครับ ขอโทษทีละกัน quad kill จะเอาตราไหนอีกครับมี quad kill มีMVP นะมีเหรียญทองมี triple kill นะ มีแบบ เหนือกว่า 99.9% ด้วยของผู้เล่นเดียวกันนะฮะ 14.6 ยังจะเอาอะไรอีกนะฮะ